โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Trading Bootcamp วันที่ 7 แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็ จะมาเริ่มเข้าเนื้อหาการเทรดที่มัน Advanced ขึ้นไปแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาเรียนในเรื่องของ Market Structure Shift นะครับMarket Structure Shift นี่คืออะไรนะครับ Market Structure Shift นะครับก็คือ การ เปลี่ยนโครงสร้างราคาเนาะถ้ามันคือการแปลภาษาไทยตรงตัวนะครับคือการเปลี่ยนโครงสร้างราคาคือการเปลี่ยนจาก เทรนเทรนหนึ่งนะครับสมมติว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เปลี่ยนจากเทรนขาขึ้น เป็นขาลงนะครับหรือว่าเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองซึ่ง คลิปนี้เนี่ยต้องการพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างตลาดมาพอสมควรนิดนึงนะครับถ้าใครยัง ไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยผมก็จะแปะ ไว้ที่ตัว i เนาะนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปทวนกันสักรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าใครที่พอเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างตลาดแล้วนะครับทุกคนจะรู้ว่าโอเค โครงสร้างตลาดอย่างขาขึ้นนะครับขาขึ้นโครงสร้างตลาดของมันเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ขึ้นย่อตัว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 แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ขาลงมันจะเป็นไง ขาลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลงพักตัวลงพักตัวลงพักตัวลงแล้วก็พักตัวแล้วก็ลงอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ ไอ้เจ้าMarket Structure Shift มันคืออะไรนะครับ มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างและทีนี้อะไรคือการเปลี่ยนโครงสร้างล่ะ มันคือลักษณะแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหมว่าขาขึ้นเนี่ยมันคือการที่ ขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วมันก็คือการทำลายไฮเก่านะครับทำลายไฮเก่าไปเรื่อยๆทำลายไฮเก่าไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่อะไรครับ ไม่ทำลาย low ใช่ไหมมันไม่ทำลาย low ตรงนี้นะครับ แต่การเกิด Market Structure Shift ในตัวอย่างของถ้าราคาตอนแรกมันเป็นขาขึ้นนะครับ มันคือการที่กราฟเนี่ย เกิดการทำลาย low นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะขาขึ้นมันไม่ควรจะทำลายจุด low ใช่ไหมล่ะ แต่การเกิด Market Structure Shift เนี่ยคือการที่ราคาเนี่ยเกิดการทำลาย low โดยทันทีนะครับปุ๊บอย่างนี้เลย มันทำลาย low นี้นะทำลาย low นี้นะครับไอ้สิ่งนี้แหละครับมันคือการเกิด Market Structure Shift ซึ่งเราจะใช้ตัวย่อว่า MSS นั่นเองนะครับ ขาลงนะครับเช่นกัน ขาลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เนาะ ผมจะว่าสวยๆไหม ปึ๊บอย่างนี้ก็คือมันจะต้องมีการทำลาย low ไปเรื่อยๆใช่ไหมทำลาย low ทำลาย low โดยที่ ไม่ทำลาย high ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เนาะ แล้วการเกิด Market Structure Shift ของจากที่ราคาเนี่ยตอนแรกเป็นขาลง ใช่ไหม มันคือการ ที่ราคาเนี่ยมันทำลาย high ปุ๊บ นี่คือการเปลี่ยนเทรน นะครับ การเกิดการ shift ของโครงสร้างก็จะเป็น MSS โทษครับ MSS อย่างนี้นะครับ นี่คือการเกิด Market Structure Shift ทีนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจภาพของมันแหละนะครับ ทีนี้มันอาจจะมีdetail เล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับ ในการคัดกรองว่า Market Structure Shift แบบไหนเนี่ย คือ Market Structure Shift ที่มีคุณภาพเนาะนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย จะพาทุกคนไปดูบนกราฟแท่งเทียนก่อนนะครับ อ่ะ บนกราฟแท่งเทียนครับเหมือนเดิม Market Structure Shift เกิดขึ้นได้บนทุก time frame นะฮะทีนี้ผมจะยกตัวอย่างใน time frame 5 นาทีแล้วกันนะครับ เอาตอนที่ราคาเป็นเทรนด์ชัดเจนเนาะทุกคนจะได้เห็นภาพ ประมาณตรงนี้นะครับ สักประมาณตรง ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนเห็นไหม ภาพรวมของเทรนตรงเนี้ยนะครับ มันคือเทรนอะไรครับ ขาขึ้นมันคือเทรนขาขึ้นถึงจะแม้แบบ มีการขึ้นแบบ อาจจะมีแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กนิดนึงนะครับ แต่มันก็คือเทรนขาขึ้น ทีนี้เนี่ยลักษณะของการเกิด market structure shift ถ้าตอนแรกมันเป็นเทรนขาขึ้น ลักษณะเป็นยังไงครับ เทรนขาขึ้นอย่างนี้ คือการที่ราคามันทำลาย low ใช่ไหม นี่คือการเกิด MSS นะครับ ทีนี้ วิธีระบุบนกราฟแท่งเทียนนะครับ เราก็จะหาจุดที่ราคาเนี่ยมันเกิดการทำลาย low เนาะ ทีนี้ต้องจุดไหนล่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆมาไล่กันก่อนเนาะ มาไล่กันก่อน ตรงนี้ มี high นะครับ ตรงนี้มี high ปุ๊บ ตรงนี้มี low มี high นะครับ มี low โทษครับ ตรงนี้มี low ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ มี high มี low มี high มี low ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุด low แล้วก็มี high ปุ๊บ หลังจากนั้นราคาเนี่ยก็ไม่ทำ high เดิม เอ้ย ไม่ทำ high ใหม่นะครับ ราคาก็ลงมาปุ๊บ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 ปึ้ง มี low ที่ถูกทำลายอะครับ มีแล้ว นั่นก็คือ low ตรงนี้นี่เอง เห็นปะ นี่ครับ นี่คือ market structure shift นะฮะ นี่คือ market structure shift แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ ราคาก็กลับเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะฮะไปหาตัวอย่างใหม่ ขอเวลาสักครู่นะครับ เอาเป็นตัวอย่างขาขึ้นเหมือนเดิมเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชุดนี้นะครับ กราฟชุดนี้ ตรงนี้นะครับ หน้าผมบังปะอาจจะบังนิดนึงนะครับ โอเค กราฟชุดนี้คือเทรนอะไรครับ เทรนขาขึ้นแน่นอนละ ทีนี้เรามาไล่โครงสร้างกัน มี high มี low มี high นะครับ มี low มี high มี low มี high มี low ซูมไปนิดนึงนะครับ มีจุด high แล้วหลังจากนั้นราคาก็ไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับ ราคาก็ลงมาปึ๊บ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 โทษครับ ตรงนี้เป็น low นะครับ ระบุผิด มี high แล้วก็ตรงนี้ low นะครับ ราคาก็ลงมา โดยที่ตอนแรกมันไม่ได้ทำ high ใหม่มันก็ลงมาปึ๊บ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 ปึ้ง มี low ถูกจะทำลายครับ มีแล้วนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือ low นี้นะครับ นี่คือการเกิด market structure shift นะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ ราคาก็ลงไปเลยนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งของขาขึ้น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชุดนี้นะครับ กราฟชุดนี้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเกิด market structure shift ที่สวยเหมือนกันเนาะเราก็ไล่โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ มี high นะครับ มี low ตรงนี้มี high ตรงนี้มี low มี high ทำ high ใหม่ไหมนะครับ ไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับ แล้วพอมันไม่ได้ทำ high ใหม่ปุ๊บ ราคามันก็วิ่งลงมา โป๊ะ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 ทำลาย low ไหมครับ ทำลาย low ตรงนี้ low ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไร เหมือนเดิม MSS นั่นเองนะครับ เห็นไหมหลังจากนั้นราคาก็โอเคมันจะไม่ได้ลงไปเลยนะครับ แต่ว่านี่คือลักษณะการระบุ market structure shift ในขาลง เอ้ย ในขาขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ ต่อไป จากขาลงเนี่ย ที่ตอนแรกเป็นขาลงเนาะ เปลี่ยนเป็นขาขึ้น ตรงนี้เลย ชัดเจน ชุดนี้ กราฟชุดนี้นะครับ ไล่โครงสร้างเหมือนเดิม ลืม โทษ เหมือนเดิม ขาลงเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ลง พักตัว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  ลง ถ้าเกิด market structure shift มันจะต้องทำลายอะไร ทำลายอะไรครับ ทำลาย high ล่าสุดนั่นเองนะฮะ เกิดการ market structure shift แล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ทีนี้มาไล่โครงสร้างกัน โอเค กราฟเป็นขาลงเนาะปึ๊บ มี low มี high มี ตึกตึกมี low มี high มี low แล้วราคาได้ทำ low ใหม่ไหมครับ ราคาไม่ได้ทำ low ใหม่ แล้วก็ปึ๊บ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  อ่ะโอเค ตึ๊กตึ๊กตึ๊กผมเห็นจุดหนึ่งละ ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มีการย่อตัวลงไปหนึ่งทิ้งไส้ ทำ low ใหม่ เห็นไหมครับว่า อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สมมติว่าผมปิดตรงนี้ไว้ ทุกคนไม่เห็นตรงนี้นะ ผมขอเปลี่ยนสีก่อน ประมาณนี้นะครับ อุ้ย bring to front bring to front ต้อง bring to front ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ ทุกคนไม่เห็นกราฟทางขวาเลยนะ ตอนนี้ ทุกคนครับ ลักษณะของ MSS Market Structure Shift นี่ใช่ไหมครับ ไส้เทียนขึ้นไปเนี่ย แตะ high ตรงนี้ เอ้ย โทษครับ high มีตรงนี้เนาะ ราคาขึ้นไปเนาะ สมมุติว่าไส้เทียนมันจิ้มไปตรงนี้นะครับ ไส้เทียนมันจิ้มไป แบบนี้ใช่ MSS ไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ Market Structure Shift นะครับ เพราะว่า Market Structure Shift ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ จะต้อง เกิดการ shift ด้วย เนื้อเทียนนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้ามันมาแค่ไส้เทียนอย่างเงี้ย นี่ยังไม่ใช่ Market Structure Shift นะครับ เห็นไหม หลังจากนั้นราคามันก็ยังไม่ได้ขึ้นไป ปิดด้วยเนื้อเทียนนะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก ตรงนี้ครับ ตรงนี้ มันก็โอเค ตอนเนี้ย ถ้าไล่โครงสร้างใหม่นะ มันคือการทำ low เอ้ย ทำ high ทำ low ทำอะไรฮะ ทำ high แล้วก็ลงไปทำ low นะครับ เพราะว่าตรงนี้คือ low ต่ำสุดเนาะ ไส้เทียนมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ high ล่าสุดก็คือ high ที่อยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นราคาก็เกิดอะไรครับ เกิด market structure shift นั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวอย่างอันนี้มันอาจจะมีอะไรที่ advanced นิดนึงนะครับ แต่ให้ทุกคนจำไว้ว่าการเกิด structure shift จะต้อง shift ด้วยเนื้อเทียนเท่านั้น ไม่ใช่ไส้เทียนนั่นเองนะครับ ไปหากันใหม่นะครับ สักตรงนี้ละกันนะครับ สักตรงนี้ ชุดนี้นะครับ ราคาเป็นขาลงมาตอนแรกเนาะ ไล่โครงสร้างเหมือนเดิม ทำ low ทำ high ทำ low ทำ high ทำ low ปุ๊บ ทำ high ใหม่ไหม ทำ high ใหม่ที่ทำลายโครงสร้างตรงนี้ได้หรือยัง อ่ะ ปุ๊บ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ทุกคนจะไม่เห็นกราฟข้างขวานะครับ ทุกคนไม่เห็นกราฟข้างขวา ตรงนี้มันมีไส้เทียนจิ้ม high ล่าสุดตรงนี้นะครับ ทีนี้มันใช่การเกิด market structure shift ไหมคำตอบก็คือ no ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้อง shift ด้วยเนื้อเทียน และแท่งต่อไป shift ด้วยเนื้อเทียนไหม shift ด้วยเนื้อเทียนนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ market structure shift นั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการระบุ market structure shift นะครับ ทีนี้ detail ของมันเนี่ย มันจะมีการคัดกรอง market structure shift ที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพนะครับ อ่ะ เรื่องแรกเลยนะครับ market structure shift เนี่ย จะต้องประกอบด้วยการเกิด displacement นะครับ ทีนี้มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะพยายามหาแบบคำอธิบายมาให้ทุกคนฟังนะ ต่อไปเนี่ย market structure shift ที่ดีจะต้องเกิดจากการ liquidity sweep นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้อธิบายใช่ไหมเรื่อง liquidity sweep เนาะ มันจะเป็นเนื้อหาสำหรับคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าผมจะ mention ในคลิปนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยอยู่อ๋อ liquidity sweep คืออะไรนะครับ แต่พอไปดูคลิปต่อไปเนี่ยก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค displacement คืออะไรนะครับ displacement คือผมลองวาดภาพให้ดูก่อนนะ อ่ะ การเกิด market structure shift มันคืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปึ้งทำลาย low นี่นะครับทำลาย low การเกิด market structure shift ไม่ใช่ครับ <laughs> โทษการเกิด displacement ครับ มันคือการที่ราคาเนี่ยลงมาแรงๆนะครับคำอธิบายง่ายๆของมันคือ ราคาเนี่ยมีโมเมนตัมลงมาแรงๆ แล้วก่อให้เกิดการ displacement นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็คือแบบมันจะไม่ลงมาแบบเนี้ย ถ้ามันจะเกิดการ shift มันจะไม่ลงมาแบบ ค่อยๆลง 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 อ่ะ มันทำลาย low จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การเกิด displacement แต่ว่าการเกิด displacement มันจะต้องแบบ ปึ้ง ปึ้ง ทำลาย low นี่เลยนะครับ อันที่2นะครับ มันจะต้องเกิดจากการ sweep liquidity นะครับ อ่ะเดี๋ยวตัวอย่างเป็นแบบการที่เป็นขาลงมาบ้างนะครับปึ๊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 บอย่างนี้ การเกิด market structure shift นะครับ มันจะต้องเกิดจากการ liquidity sweep นะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจในตอนนี้เนาะว่า liquidity คืออะไรนะครับ เอาเป็นว่าสมมติว่านี่คือเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาในคลิปหน้าเนาะ มันจะต้องแบบลงไปไอ้เคลียร์ไอ้เส้นเนี่ย เออลงไป tap ไปแบบแตะเส้นเนี้ยปุ๊บ แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมาจากเส้นนี้แหละ เส้นเนี้ยมาส่งให้ราคาเนี่ยกลับตัวขึ้นมาปึ้ง บวกกับมันปึ้งขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบมันก็เกิดการ displacement นะครับ อ่ะ displacement อันนี้คือ MSS ที่มีคุณภาพนะครับ ทีนี้ลักษณะของ displacement ถ้าเราไม่รู้จะระบุมันยังไงนะครับ มันจะสร้างสิ่งหนึ่งที่จะสอนในคลิปต่อๆไปอีกแล้วนะฮะ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า fair value gap เนาะ fair value gap มันคือช่องว่างของราคานะครับ อ่ะ มันคือช่องว่างของราคา มันเป็นการบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันไปในโมเมนตัมในทิศทางหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าตรงนี้เนี่ยมันคือขาขึ้นใช่ไหมเนี่ยมันคือขาขึ้นนะครับ ไม่ใช่ขาขึ้นขอโทษครับ มันเป็นแบบจุดที่ขึ้นไปเนาะ ราคามันขึ้นไปพุ่งขึ้นไปเนี่ย มันเป็นช่องว่างของราคาที่บ่งบอกว่าตอนนี้ราคามันไม่ balance กันนะครับ มันอยู่แบบเป็นในฝั่งขาขึ้นกำลังคุมเกมอะไรเงี้ยเนาะ เออ displacement มันก็จะมีสิ่งนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูบนกราฟแท่งเทียนกันนะครับ ก็ได้จบแล้วสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมลองหาตัวอย่างให้นะครับ ลองดูใน 15 นาทีกันบ้างนะฮะ หาตัวอย่างก่อนนะทุกคนใจเย็นๆตรงนี้เดี๋ยวผมลองก่อนนะ สมมติว่าตรงนี้นะครับ เส้นดำตรงนี้แล้วมาดู โอเค ได้เลย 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 สวยเลยอันนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของจากตอนแรกเนี่ยมันเป็นขาอะไรฮะ ขาลงก่อนเนาะ แล้วมันมีการเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ทีนี้ MSS นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ต้องมีอะไรบ้าง displacement มี liquidity sweep นะครับ แล้วก็มี FVG ใน dis โทษครับ ใน displacement นะครับ ทีนี้นี่แหละคือตัวอย่างของ MSS ที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้เส้นนี้มันคือ liquidity เว้ยทุกคน มันคือ liquidity นะครับ ทุกคนยังไม่จำเป็นต้องเข้าใจในคลิปนี้นะ มันคือ liquidity ราคาลงมาเคลียร์ใช่ไหม ลงมาแท็บไอ้เส้นนี้นะครับ ทีนี้ พอลงมา tap ไอ้เส้นนี้ปุ๊บเราลองไล่โครงสร้างดูก่อนนะครับ มันก็เป็นขาลงนะครับตรงนี้เป็น low ตรงนี้เป็น high นะครับ แล้วก็ลงมาปึ้ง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  low high low แล้วทำ high ใหม่ไหม ไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับมา lower high ไม่ได้ทำ lower high ใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ low ใหม่นะครับ แต่ราคาเนี่ยขึ้นไปเลย ได้เห็นไหมครับว่าไอ้3แท่งเนี่ยทุกคน 3แท่งเนี่ย ทุกคนรู้สึกว่ามันค่อยๆขึ้นปะล่ะถูกครับ มันค่อยๆขึ้นปะไม่นะ มันขึ้นแบบ มีการตึ๊ก ตึ๊ก แล้วก็ปึ้ง ทำลาย high เนี่ยครับ อันนี้คือการเกิด displacement นะครับ อันนี้คือการเกิด displacement ทีนี้ displacement มันจะต้องมีอะไรครับ displacement มันที่ดีนะครับ มันจะต้องมี FVG ประกอบด้วยนะครับ FVG คือช่องว่างระหว่างมูลค่านะครับ ภาษาไทย แต่เรียก FVG เหอะนะครับ มันคือช่องว่างระหว่างแท่งเทียนนั่นเองนะฮะมันมี FVG ไหมมันมี FVG อย่างนี้นะครับ มันคือแท่งเทียน 3 แท่งนะครับ ซึ่งแท่ง 1 กับแท่ง 3 เนี่ยมันไม่บรรจบกันเห็นปะมันเกิดช่องว่างเนี่ย เกิดช่องว่าง นี่คือ FVG นี่คือลักษณะของ displacement ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการเกิด market structure shift นะครับนี่เลยนะครับ ตัวอย่าง ขาลง เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ปึ๊บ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 ย่อกราฟดูก่อน ตรงนี้ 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 ชัดแจ๋วโทษครับ เส้นดำนี้คือ liquidity เหมือนเดิมนะฮะ ราคาขึ้นไป tap ไหมฮะ ขึ้นไปแตะไหม ขึ้นไปเคลียร์หรือเปล่า ขึ้นนะครับ เห็นไหมว่ามันแบบจึ๊กหนึ่งตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นขาขึ้นใช่ไหมมันเป็นขาขึ้น มันก็เป็นตึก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 แล้วก็ลงไปนะครับ ทีนี้ไล่โครงสร้างกัน มี high นะครับ มี low มี high มี low มี high มี low มี high นะครับทำ low ใหม่ไหมทำ low ทำ high ก็ low ใหม่ไหมครับ ไม่ทำนะฮะ แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยทำ high ปุ๊บ แล้วมันก็ลงไปเลย ปึ้ง แล้วก็เกิดการอะไรฮะ เกิดการ market structure shift ตรงนี้ แต่ทีนี้ detail ของมันนะครับ เหมือนเดิม ทุกคนรู้สึกไหมครับว่า ราคาเนี่ย มัน displacement ลงไปมันปึ้งลงไปแบบ ไม่ได้เป็นแบบ ค่อยๆลง มันแบบ ลงไปเลยอะ่ะ เห็นปะมีแต่แท่งดำเนี่ย แล้วเกิดการ market structure shift เนี่ยแหละครับ displacement นี่ displacement และนี้ โทษครับ และนี้ liquidity sweep นะครับ จุดบนเนาะจุดบนไม่ใช่จุดล่างนี่นะครับอันนี้ liquidity sweep มีทั้ง 1 displacement ที่ดีก่อให้เกิดการ MSS ที่ดีนะครับ มี liquidity sweep นะครับ 2 มีอะไรอีกอย่างสุดท้าย FVG นั่นเองนะครับ Fair Value Gap แท่ง 1 กับแท่ง 3 มันไม่มาบรรจบกันนะครับ ก็จะเป็นช่องว่างของราคานั่นเองนะครับ มี FVG และนี่ก็คือ MSS ที่ดีนะครับ ผมให้แบบ MSS บวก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 นะฮะซึ่งเห็นไหมครับว่าพอมันเกิดเนี่ยปุ๊บราคาเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้น เป็นขาลงเลยนะครับ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหา Market Structure Shift นะครับ อันนี้ผมก็พยายามสรุปให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะฮะ ซึ่งเข้าใจง่ายไหม อันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับเนื้อหา MSS แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะปูในเรื่องของไอ้เซนนี่แหละนะครับ liquidity ว่าที่ผม mention ในคลิปเนี้ย มันคืออะไรเนาะมันใช้งานยังไง แล้วคอนเซปต์ของมันเนี่ย คืออะไรนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Trading Bootcamp ออกมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปสอนเทรดไม่ใช่สอนเทรดคลิป live trade นะครับ ก็สามารถไปดูใน playlist ได้ครับ ถ้า รู้สึกว่าคันมืออยากจะแบบลองศึกษาก่อนนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำ live trade ไว้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้หรือเปล่า สัญญาครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม